ได้แล้ว ได้แล้ว ดันเดวิดแล้ว ดันเดวิดแล้ว <coughs> เดี๋ยวผมจะเล่นสักตรงนี้ ได้ปะ ตรงนี้ ขึ้นมา เพราะผม จะเล่น สตุมไทเกอร์ นี่ แต่ ขอเอานี่ก่อนดีกว่า ขอเอา mardor 3เพราะอยากเล่นนะครับ อันนี้คืออะไรหัวระเบิด no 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 ไม่เอา เท่านี้ เท่านี้ ขออนุญาตเปลี่ยนจาก รถถัง โซเวียตเป็น เยอรมันนะครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่โซเวียตอะ ถนัดเยอรมันอะ กฎหมาย แม่ง เกะกะจังวะ ยิงอะไรอ่ะ ใครยิงอะไรอ่ะ ไม่รู้โดนเปล่า ยิงไว้ก่อน มันอยู่หลังหิน เพื่อนโดนยิงอยู่อะ ยับเลยกู ดี ดีๆครับ ดีๆ ฮ่าฮ่า นี่แหละที่ผมชอบเล่นเยอรมันอ่ะ เพราะเหตุผลนี้นี่ไง ผมก็ว่า รถถังมันน่าจะบอกทุกคนหมดเลยนะครับ ว่าทำไม ชอบเล่นเยอรมัน เฮ้ย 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 ระเบิด no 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 ระเบิด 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 <coughs> อุ้ย เจ็บคอไอ้เหี้ย <coughs> ปนยิงกู คนยิง no no ตาย เซฟ มันคืออนูเล็กมาก ไม่เอาแล้ว ไม่เล็งแล้ว ปวดตาเหี้ยเล็ง เจอแล้ว นี่แหละครับ มันบอกทุกอย่าง ทุกจุดเลยเพื่อน ตาย มันตายเร็วจัง อันนี้คนละถังกู คือ มีโอกาสรอด ต่ำมาก เมื่อกี้ไม่คิดว่าจะยิงโดนนะ เอาจริง เมื่อกี้ไม่คิดว่าจะยิงโดนอะ โดนเฉย มาลูกพ่อ โอ้ดู มันเอา ต่อต้านอากาศยานมายิงเลยนะ เฮ้ยแต่มันยิงเข้า ดูสภาพรถกูก่อน <laughs> เกราะแม่งหนากี่มิลนะ ระเบิดลงนิดเดียวก็ เดี้ยงแล้ว คือถ้าแบบ ถ้าได้ยินเสียง วิวลงมารีบถอยเลย ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว คือรู้เลยอะถอยบางครั้งก็ถอยไม่รอดนะ ใช่ บางครั้งมันก็ไม่รอด บางครั้งรอด แต่ส่วนมากไม่รอด เอว What's up man? What's up? ไปดิ ไปดิเพื่อน อ๋อเพื่อนโดนยิงอยู่ โอเค สู้ๆเพื่อน เดี๋ยวมา โอ้ เพื่อนแม่งพารถถังหนัก คุณผู้ดีอังกฤษ อาร์ตี้อาร์ตี้ ไม่ดีไม่ดี ขึ้นเนินไม่ดีมันต้อง ยิงผมแน่ อย่าบอกนะว่าอาร์ตี้ยังไม่ลง
Another zone captured, we have the advantage.
โอ้ยเฮีย ขอบคุณเพื่อน thanks thanks you man ไอ้เหี้ยมันทิ้งกู โอ้ขอบคุณขอบคุณเพื่อนขอบคุณมาก เฮ้ยรถถังที่ซันรีวิวเนี่ย เฮ้ยเครื่องบิน โน มึงลงมาลำมึงเอาลำตัวลำลงมาได้ แต่ขอร้อง
Target destroyed.
ไอ้เหี้ยอาร์ตี้อาร์ตี้ถอยถอย ถอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอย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 เร็วถอยเร็วถอยเร็วถอยเร็ว โอ้โห คือจะเท่แล้วอะ คือจะเท่เลยไอ้เหี้ย แม่ง เสือกตายเพราะอาร์ตี้อย่างเช่นพี่ซันว่าจริงๆเลยเหี้ยจากเสือกตายเพราะอาร์ตี้เหี้ย คือมันจะหล่อแล้วอะ โอ้โห โอเค อ่ะ อัพอะไรกันค่าวิจัย โอเค ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไปละ ไปละครับผม บ๊ายบาย